ตอนนี้เวลาจักทุ่มละ
สาม
3 ทุ่มแล้วครับ
3 ทุ่มกว่า
3 ทุ่มกว่า นี่ครับ ยังติดแก๊สอยู่ครับ ครับ เริ่มติดแฮงขึ้นมากกว่าเก่าแล้ว
เปิดไฟเหรอ
เห็นบ่
ฮะ
เปิดไฟเหลียวบ่เห็น เห็นบ่ครับ เปลวไฟครับ เปลวไฟออกจากท่อ นี่ครับ เปลวไฟออกจากท่อ เวลาปิดไฟ เห็นบ่ครับ สุดยอดครับ เตาดินเด้อครับ บ่แม่นเตาเหล็กครับ แต่ว่าเฮ็ดปล่องไฟเป็นเหล็กครับ โตเตาก็ร้าวอยู่ครับ มีความร้าว เพราะว่าเป็นดิน เดี๋ยวเราจะสับครับ ต่อไปก็สิพัฒนาไปอีกครับ อาจสิมีใยแก้วมาใส่มาหุ้ม ครับ ใยแก้ว ออกจากท่อ ถือว่า เป็นเตาทดลองครับ เตาทดลอง เตาต้นแบบ
ไฟลุก
ยังไฟใส่กันน่ะ
บ่เห็น ยังไฟใส่ บ่เห็นไฟ
เจ้า ถือว่าทฤษฎีนี่ใช้ได้ครับ ตัวนี้ท่อแก๊ส เลียนแบบมาจากของฝรั่งครับ เดี๋ยวเบิ่งไฟทางในเป็นจั่งใด โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ คุ้มค่ากับการลงทุนกับการคิดครับ คุ้มค่ากับการคิดค้น เตาดินเนี่ยครับ เตาดิน เตาดินขุดใส่คูสาเลยครับ ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นระบบแก๊สครับ ครับ อันนี้อยู่ในกระป๋องเป็นน้ำส้มควันไม้ครับ ตัวนี้ก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่งกันนะครับ ตัวนี้ก็ติดไฟกัน พวกนี้ นี่น้ำส้มควันไม้ติดไฟกัน จี้มันลง เห็นบ่ครับ เนี่ย นี่ เป็นแบบเป็นพลังงานคือกัน จากนี่น้ำส้มควันไม้นี่ ไม้เนี่ย บ่ธรรมดาเลยครับ เป็นน้ำมันครับ จากน้ำส้มควันไม้ออกมาข้นๆ เป็นน้ำมัน เวลาถืกไฟแล้วติดไฟ เบิดแล้วมั้ง เบิดแล้ว ลองใหม่ เดี๋ยวลองใหม่ เสียบไป ติดขึ้นมา ติด นี่ติดขึ้นมา โอเคครับผม สุดยอดครับ สุดยอดของการคิดค้น ติดแก๊สมาแล้วประมาณ 2 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวจะรอเบิ่งอีกอยู่ว่ามันจะเป็นจั่งใด ดีครับ เวิร์กเลยครับ ขอบคุณครับ